ท่านนายกสูบอกว่าสิ้นปีเนี่ย จะเพิ่มบำเหน็จให้อีก
ออกมาแล้ว
ทางนั้นสินตาราร่องน้ำแดงสิจวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจทำงามร่องน้ำแดงโพขวัญใจโพหักติดจากวัดใหญ่โพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีร่องน้ำน้ำเหมือนดูว่า รอบตัดเชือกในเที่ยวแรกอินทณัฐสินธาราก็ไม่จนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้วันนี้ฝีพายเจอกันกันตีหนักตีลึกตีหนักตีลึกจะหนีขวัญใจโพหักได้หรือไม่ขวัญใจโพหักติดจากวัดใหญ่โพหักอำเภอบางแพก็ไม่จนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้เมื่อตาต่อตาใบต่อใบฟันต่อฟันนี่ดูไม่ออกบอกไม่ถูกในนามขวัญใจโพหักวันนี้ก็มาดีแล้วกันในนามขวัญใจโพหักร่องน้ำน้ำมันอินทณัฐสินธาราร่องน้ำแดงดูที่ว่าตาต่อตาใบต่อใบฟันต่อฟันนี่ดูไม่ออกบอกไม่ถูกหัวเรือเริ่มเสมอเสมออินทณัฐสินธาราได้ท่าได้ทีน้ำบนลูกพี่เริ่มจะหนีมาหน่อยแต่ขวัญใจโพหักกอดคอกอดคอกอดคอหอมแก้มหอมแก้มจากเขย่าศอกได้ไหมอินทณัฐบอกว่าเริ่มตีฉีกตีฉีกฉีกหนีแล้
จะหนีได้ตลอดรถฝั่งแม่อินทณัฐศรีตลาวัดขนอนเอ้ยขนอนใหญ่ด้วยว่าขวัญใจโพหักขวัญใจโพหักอยู่บางแพอยู่บางแพแค่นี้เองไกลๆกันไม่ไกลกันนะในจังหวัดราชบุรีเหมือนกันดูว่าสินทลาวัดขนอนใหญ่ผมไม่กล้าเรียกอินทณัฐอินทณัฐกับสินทลามันเป็นลำเดียวกันหรือไม่รู้ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยรู้ที่ว่าจะมีเสียงกินไหมขวัญใจโพหักได้ตาได้ทีจะหนีหรือจะจี้
ว
เอาละเว้ยมองก็ไม่รู้ดูก็ไม่ออกบอกก็ไม่ถูกมันใส่กันไปเต็มแล้วใส่กันไปแล้วยื้อกันไม่หยุดชนกันไม่ได้ใส่กันแล้วอินทณัฐจะหนีได้หรือไม่ตลอดรถฟังนุ่มโมหักก็พยายามตีมานุ่มโมหักไม่หยุดไม่ยาวไปเท้าไปแต่ใส่กันเต็มแล้วหัวไปจะปลดเคาะแล้วสับแล้วหนีแล้วจี้แล้วจี้แล้วหนีแล้วเว้ย
50 สุดท้ายจะทันไม่ทันจะหนีพ้นไม่พ้นล่องน้ำแดงได้ท่าได้ทีเริ่มจะขยับขยับตีแล้วเซจี้มาต่างคนต่างอันต่างคนต่างฟันต่างคนต่างเบียดต่างผู้ละเลยเรืออินทณัฐอินทณัฐทำท่าจะเสียบน้ำเล็กเลยอินทณัฐ
ได้
อินทณัฐ
โพหัก
อินทณัฐ
โพหักโพหัก
อินทณัฐ อินทณัฐ
โพหัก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 
อินทณัฐ อินทณัฐอินทณัฐ อินทณัฐอินทณัฐ อินทณัฐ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 